คนจีนหลายคนนะครับเขาจะคิดต่าง เพราะพวกเขาคิดว่าความจนไม่เท่ากับความอับอาย ข้อแรกนะครับ ถ้าจะจนต้องจนแค่ครั้งเดียว คนจีนไม่เคยอายที่ตัวเองจนเลยนะครับ เพราะพวกเขารู้ว่าต้นทุนชีวิตของเราเลือกไม่ได้ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยยอมรับเลยนั่นก็คือการจนซ้ำนั่นเอง เพราะในวัฒนธรรมจีนนะครับ ความจนครั้งแรกคือบทเรียน แต่ความจนครั้งที่สองคือความไม่รู้จักเรียนรู้อะไรเลย ถ้าคุณเคยจนแล้วว่าชีวิตของคุณเคยล้ม แต่มันก็หมายความว่าคุณมีโอกาสได้เห็นทุกซอกทุกมุมของความยากลำบาก คุณเคยกินข้าวมื้อเดียวต่อวัน คุณเคยยืมเงินเพื่อน คุณเคยหลบเจ้าหนี้ คุณเคยร้องไห้เพราะไม่มีแม้แต่จะซื้อยาให้คนที่คุณรัก และนั่นแหละครับ ควรเป็นเหตุผลมากพอที่คุณจะไม่มีวันยอมกลับไปตรงนั้นอีก คนจีนเกลียดคำว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะพวกเขารู้ว่าชีวิตมันไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกครั้งที่คุณล้ม คุณเสียเวลาเสียโอกาส และบางครั้งเสียคนที่คุณรักไปเลยก็มี ปรัชญาจีนเขาสอนเอาไว้นะครับว่าความล้มเหลวคือครู แต่ถ้าเรียนไม่จบสักที แปลว่าคุณไม่เคยตั้งใจฟัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจนและยังไม่ลุกขึ้น ถ้าคุณล้มและยังไม่เรียนรู้ ถ้าคุณเจ็บและยังไม่เปลี่ยน ความจนก็จะตามคุณซ้ำเหมือนเงาที่ไม่มีวันหลุด คนจีนจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จเคยล้ม เคยเจ๊ง เคยไม่มีอะไรเลย แต่พวกเขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่มีวันกลับไปตรงนั้นอีก ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และความแน่วแน่นี้แหละครับที่ผลักพวกเขาให้ทำงานวันละ สิบหก ชั่วโมง ที่ทำให้พวกเขาเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ประมาท เพราะพวกเขารู้ดีนะ ว่าความจนครั้งที่สองมันเจ็บกว่าครั้งแรกเสมอ เพราะมันไม่ได้เจ็บแค่ร่างกาย แต่มันเจ็บที่คุณรู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังพาตัวเองกลับไปอีก ถ้าคุณยังจนอยู่ในตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ขอให้คุณตื่นครับ ตื่นจากความชินชา ตื่นจากคำปลอบใจปลอม ตื่นจากกับดักว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนตอนนี้ อีกไม่กี่ปีคุณก็จะจนแบบเดิม และก็เจ็บมากกว่าเดิม ถ้าจะจนก็ขอให้จนแค่ครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็ใช้มันให้เป็นเชื้อไพรเผาทุกข้ออ้างให้หมด ข้อที่สอง ใครที่สำเร็จก็จะได้รับความเคารพในทันที ในสังคมจีนนะครับ ไม่มีใครสนว่าคุณจะหน้าตาดีไหม จะพูดเก่งหรือเปล่า หรือว่าจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยดังแค่ไหน พวกเขามองแค่ว่าคุณสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีธุรกิจ ยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีรถ ยังไม่มีเงินในบัญชี คำพูดของคุณมันก็ยังเบา เหมือนกับลมที่ไม่มีใครจดจำได้ครับ แต่นาทีที่คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเคยจน เคยถูกดูถูก หรือว่าเคยล้มเหลวมาสักกี่ครั้ง ทันทีที่คุณทำได้ ทุกเสียงก็จะเงียบลง ทุกคำพูดของคุณก็จะกลายเป็นคำสอน และทุกคนจะฟังคุณด้วยสายตาที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นี่คือปรากฏการณ์หนึ่งในวัฒนธรรมจีนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คนที่สำเร็จเท่ากับคนที่มีอำนาจทางคำพูด ไม่ใช่เพราะว่าเขาพูดดีกว่าใคร แต่เพราะว่าเขามีผลลัพธ์มารองรับสิ่งที่พูด และนั่นแหละครับ ที่ทำให้คนจีนยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น บางคนทำงานวันละ สิบหก ชั่วโมง บางคนเก็บเงินแบบไม่แตะเลยแม้แต่หยวนเดียว บางคนยอมไม่มีความสุขหลายปี
เพื่อที่วันหนึ่งจะได้มีศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครกล้าดูถูกอีกต่อไป ปรัชญาจีนซ่อนไว้นะครับว่า ยามจนไม่มีใครฟังแม้กระทั่งเหตุผล แต่ยามมั่งมีแม้คำพูดไร้สาระก็มีคนจดจำ เพราะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงครับ โลกที่ให้ค่ากับผลลัพธ์มากกว่าความตั้งใจ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พูดแล้วโลกฟัง คุณก็ต้องเริ่มจากการทำให้ผลลัพธ์ของคุณพูดแทน เพราะในโลกที่วัดกันด้วยผลลัพธ์ แค่คุณสำเร็จคุณก็จะได้สิ่งที่คนอื่นต้องขอร้องถึงจะได้มา นั่นคือความเคารพโดยอัตโนมัตินะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้มาก แค่สำเร็จให้เห็น แค่ทำให้ได้จริง ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงพูดแม้แต่นิดเดียว และถ้าวันนี้คุณยังไม่มีใครฟัง ยังไม่มีใครเคารพ อย่าท้อครับ แค่จำไว้ว่า ผลลัพธ์ที่คุณสร้างคือเสียงที่ดังที่สุดในชีวิต ข้อ สาม เสียหน้าได้แต่ห้ามเสียเป้าหมาย ในสังคมจีนคำดูถูกไม่ใช่เรื่องแปลก คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ย่อมต้องเคยถูกหัวเราะ คนที่ทำอะไรต่างจากคนส่วนใหญ่ก็มักจะถูกสบประมาท แต่คุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่คนจีนเลือกทำแทนการโต้เถียง ก็คือพวกเขาเงียบครับ ไม่ใช่เพราะว่าไม่เจ็บ ไม่ใช่เพราะว่าไม่โกรธ
แต่เพราะพวกเขารู้ว่าผลลัพธ์เท่านั้นที่ปิดปากคนได้ ในปรัชญาจีนเขาบอกว่าน้ำลึกไหลเงียบ คนเก่งจะไม่พูดเยอะ เพราะคนที่พูดมากไปแต่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สุดท้ายก็คือแค่เสียงที่ลอยหายไปกับสายลม แต่ในขณะที่คนจีนบางคนเลือกใช้เวลาไปกับการทำไม่ใช่การตอบโต้ เขายอมเสียหน้าแต่ไม่ยอมเสียเป้าหมาย ยอมให้คนหัวเราะในตอนนี้ เพราะเขารู้นะว่าเขาจะเป็นคนที่หัวเราะทีหลัง และเสียงจะดังที่สุด เพราะวันหนึ่ง ผลลัพธ์จะพูดแทนทุกคำพูดที่เคยโดนถากถาง คนจีนไม่สนว่าใครจะมองยังไง เพราะพวกเขารู้ว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการเถียงให้ชนะ แต่มันคือการสำเร็จให้เห็นจริง แล้วให้คนที่เคยดูถูก หันมานอบน้อม โดยที่ไม่ต้องพูดสักคำ ชีวิตไม่ต้องชนะทุกฉากครับ แต่จะต้องชนะฉากสุดท้ายให้ได้ และฉากสุดท้ายของคนที่อดทนพอ คือฉากที่โลกทั้งใบต้องยอมรับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังถูกดูถูกกำลังถูกหัวเราะเยาะ ขอให้คุณจำไว้แค่อย่างเดียวนะครับ อย่าเสียเวลาตอบโต้ เพราะเป้าหมายของคุณสำคัญกว่า เพราะสุดท้ายแล้วโลกนี้ไม่เคยจดจำคนที่เถียงเก่ง แต่มันจดจำคนที่ทำได้จริง และยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างามครับ ข้อ ห้า ความพยายามแบบตายไปข้างหนึ่งเท่ากับเรื่องปกติ มีคำพูดหนึ่งในวัฒนธรรมจีนนะครับ ที่ฟังแล้วแทงใจมากก็คือเหนื่อยตอนหนุ่มสาวแล้วค่อยสบายตอนแก่ แค่ประโยคเดียวแต่มันฝังลึกในหัวของคนจีนมาตั้งแต่เด็ก เพราะพวกเขารู้นะว่าช่วงเวลาที่ร่างกายยังไหวคือโอกาสเดียวที่ต้องตัดฟันใส่ให้สุดแรง ไม่ใช่เพราะว่าอยากรวย เพราะจะได้ใช้ชีวิตหรูหรา แต่เพราะว่าไม่อยากแก่โตลงมาแล้วไม่มีอะไรติดมือเลย คนจีนไม่กลัวเหนื่อยครับ พวกเขาทำงานวันละสิบกว่าชั่วโมง บางคนไม่เคยได้พักแบบจริง ๆ เลยตลอดปีนอนบนโต๊ะกินข้าวระหว่างเดิน และก็ทำงานแม้ในวันที่เจ็บป่วย ไม่ใช่เพราะว่าเขาโง่ แต่เพราะว่าเขารู้ว่าคนที่ยอมแลกกับความสบายชั่วคราวได้ คือคนที่ได้กำไรในระยะยาว ในปรัชญาจีนนะครับ มีคำสอนที่บอกว่าความลำบากชั่วคราวเพื่อผลประโยชน์ถาวร เพราะถ้าอยากจะได้ชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนตอนอายุ หกสิบ คุณก็ต้องยอมเหนื่อยให้สุดตอนอายุ สามสิบ ถ้าอยากจะมีบ้านให้พ่อแม่อยู่อยากสบาย ก็ต้องยอมอดเพื่อเก็บ อยากจะมีเงินไว้เลี้ยงลูกให้ดี ก็ต้องยอมเจ็บตอนนี้เพื่ออนาคตที่ไม่มีใครกล้าแตะ พวกเขาไม่กลัวคำว่าตายไปข้างหนึ่งเพราะรู้ว่าคนที่กลัวเหนื่อย สุดท้ายก็จะเหนื่อยทั้งชีวิต แต่คนที่ยอมเหนื่อยแบบเอาชีวิตเข้าแลกในช่วงเวลาที่คนเหนื่อย ก็จะได้รางวัลที่คนทั่วไปไม่มีวันเข้าใจ โลกอาจจะมองว่านี่คือการทรมานตัวเอง แต่ในสายตาของคนจีนนะครับ นี่คือการลงทุนครับ ลงทุนเวลา ลงทุนพลังงาน และความฝันเพื่อแลกกับชีวิตที่ไม่ต้องก้มหัวขอโอกาสจากใคร ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย ก็จงภูมิใจนะครับ เพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งเดียวกับที่คนจีนทั่วโลกทำก็คือยอมเหนื่อยวันนี้ เพื่อที่จะไม่เหนื่อยไปตลอดชีวิต ข้อ ห้า คนจีนมองชีวิตเป็นเกมหมากรุกสำหรับคนจีนนะครับ ชีวิตไม่ใช่สนามเด็กเล่น แต่มันคือกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ ทุกการตัดสินใจคือการเดินหมาก ทุกการเสียสละคือการวางแผนล่วงหน้า และทุกก้าวที่เดินก็ต้องมีเหตุผล ไม่ใช่แค่เพราะว่ารู้สึกอยากทำ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะเขารู้ดีนะว่าชีวิตที่ไม่มีแบบแผนก็เท่ากับชีวิตที่คนอื่นสามารถควบคุมได้ จะเรียนพิเศษก็ไม่ใช่เรียนเพราะว่าเป็นเทรนด์ แต่เรียนเพราะว่ามันนำไปสู่อาชีพที่หาเงินได้จริง จะคบใครไม่ใช่แค่ดูที่หน้าตานะครับ แต่ดูว่าไปด้วยกันแล้วโตหรือเปล่า ทุกความสัมพันธ์ ทุกโอกาส ทุกการลงทุนมันคือการคิดแบบนักหมากรุก ที่ไม่ได้มองแค่ตานี้เท่านั้น แต่เผื่อไว้ถึง สิบ ตาถัดไป ในปรัชญาจีนนะครับเขาบอกว่าใครที่คิดล่วงหน้าได้ สิบเก้า คนนั้นชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง และนี่คือหัวใจของวิธีคิดแบบคนจีนครับ พวกเขาไม่เชื่อในการใช้ชีวิตแบบปล่อยไปตามยถากรรม แต่เชื่อว่าทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากการเดินหมากล่วงหน้ามาแล้วทั้งนั้น แม้แต่การเลือกทำงาน พวกเขาก็ยังมองว่าต้องเลือกให้คุ้มทุน แม้แต่การแต่งงานพวกเขาก็ยังมองว่าต้องเสริมกันได้ในระยะยาว เพราะถ้าชีวิตคือเกมหมากรุก การเดินหมากพลาดหนึ่งตาอาจจะทำให้คุณเสียทั้งกระดานในอนาคต คนจีนไม่ใช่คนโชคดีนะครับ แต่คือคนที่วางแผนดีกว่าคนอื่น พวกเขาไม่ได้เดินเพราะว่าอยากเดิน แต่เดินเพราะว่ารู้ว่าจุดหมากนั้นจะปิดเกมให้ชนะได้ ชีวิตแบบนี้อาจจะดูเหนื่อย อาจจะดูเย็นชา แต่ผลลัพธ์ที่ได้คืออิสรภาพที่คนอื่นต้องใช้ทั้งชีวิตเพื่อไล่ตาม ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณอาจจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ากำลังอยู่ในเกม เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีใครยกหมากให้คนที่ไม่เคยวางแผนอะไรเลย จงจำไว้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ชนะด้วยความเร็ว แต่ชนะด้วยการวางหมากที่แม่นกว่าต่างหาก ข้อ หก คนจีนเกลียดการอวดโดยไม่มีผลงาน ในสังคมจีนนะครับ
คำพูดที่ไม่มีผลงานรองรับเท่ากับขยะทางปาก พวกเขาไม่ชอบคนที่พูดเก่งแต่ไร้ฝีมือ ไม่ชอบคำพูดที่ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ลงมือทำแค่เสี้ยวเดียว เพราะในวัฒนธรรมจีนนะครับ ใครที่พูดมากโดยไม่มีผลงาน ก็เท่ากับขี้โม้ไร้ค่า น่ารังเกียจ คนจีนเชื่อในปรัชญาที่บอกว่าพูดน้อยทำมาก เก็บเงียบแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน เพราะพวกเขารู้นะครับว่าเสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงจากปาก แต่มันคือเสียงของความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลข ผลลัพธ์ และสิ่งที่จับต้องได้ ในสายตาของคนจีนถ้าเกิดว่าคุณพูดว่าคุณจะสำเร็จ แต่ยังไม่เริ่ม คุณกำลังสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้ตัวเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณจะรวย แต่ยังไม่รู้แม้แต่จะเริ่มจากจุดไหน คุณไม่ได้มีแค่ฝัน แต่คุณกำลังสร้างภาพปลอมให้ตัวเองรู้สึกดี เพราะสำหรับคนจีนแล้วนะครับ ผลงานคือเครื่องยืนยันศักดิ์ศรี ไม่ใช่เสื้อผ้าหรูหรา ไม่ใช่คำพูดเท่ๆ ไม่ใช่ยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย แต่คือความจริงที่ไม่มีใครเทียบได้ว่าคุณทำได้ ว่าคุณคู่ควร ในสังคมที่แข่งขันกันด้วยเลือดและเหงื่อ ใครที่เอาแต่พูดก็จะไม่มีใครฟัง ใครที่เอาแต่โชว์ก็จะไม่มีใครเคารพ เพราะสุดท้ายคนที่ยืนอยู่เหนือคนอื่น คือคนที่ลงมือจนสำเร็จจริง ถ้าคุณอยากจะให้คนฟัง อย่ารีบพูด แต่จงรีบทำ จงรีบสร้าง จงรีบลงมือจนได้ผลลัพธ์ แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่ต้องอวดอะไรเลย แต่ทุกคนจะอวดคุณแทน ข้อ เจ็ด ความกลัวถูกดูถูกเท่ากับแรงผลักมหาศาล มีคำสอนหนึ่งที่ฝังแน่นอยู่ในหัวของเด็กจีนแทบทุกคน ตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดนะครับ ก็คืออย่าให้ใครมาหัวเราะเยาะเราได้ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันคือคำสาบานเงียบๆในใจ ว่าพวกเขาจะไม่มีวันยอมให้พ่อแม่ต้องอับอาย จะไม่มีวันให้ญาติพี่น้องต้องโดนชี้หน้า ว่าเลี้ยงลูกหลานไม่เป็น และก็จะไม่มีวันให้คนรอบตัวมาดูถูกครอบครัวตัวเอง แม้ไปนิดเดียว คนจีนจำนวนมากไม่ได้ถูกผลักให้สู้ เพราะว่าอยากรวย แต่ถูกผลักให้จำเป็นต้องสำเร็จ เพราะหลังคำพูดดูถูกหนึ่งคำ คือการทำลายศักดิ์ศรีของคนที่เขารักที่สุด ลองนึกภาพดูนะครับ เด็กอายุ สิบสาม ที่ต้องตื่นตีห้าไปช่วยแม่ขายของ ไม่ใช่เพราะว่าเขาชอบเหนื่อย แต่เป็นเพราะว่าเขาทนไม่ได้ที่เห็นแม่ต้องโดนลูกค้าโวยวาย เห็นพ่อเดินกลับบ้านมือเปล่า เห็นตาของตัวเองต้องถอนหายใจเบาๆ ตอนที่เปิดซองใบแจ้งหนี้ เด็กแบบนี้จะไม่ยอมให้ความฝันหลุดลอยไปง่ายๆครับ เพราะเขามีแรงผลักที่แรงยิ่งกว่าแรงบันดาลใจ ก็คือความอายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก ในปรัชญาจีนนะครับเขาบอกไว้ว่า ผู้ที่ไม่กลัวความเหนื่อย คือผู้ที่กลัวการเสียหน้ามากกว่า และนี่คือจุดที่ต่างจากหลายวัฒนธรรมนะครับ เพราะคนจีนเขาไม่ได้โตมาเพื่อใช้ชีวิตแบบง่ายๆ แต่โตมาเพื่อให้ครอบครัวไม่ถูกตราหน้าว่าไร้ค่า ใครที่หัวเราะก็จะเงียบไปเมื่อคุณสำเร็จ ใครที่เคยดูถูกก็จะเปลี่ยนเป็นยกมือไหว้ เมื่อคุณยืนอยู่จุดที่สูงกว่า เพราะในสังคมที่ให้ค่ากับผลลัพธ์ ความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือเกราะกำบังให้กับคนทางบ้าน ถ้าวันนี้คุณกำลังจะยอมแพ้ ลองมองหน้าคนที่คุณรักอีกครั้งนะครับ แล้วถามตัวเองว่าคุณจะยอมให้เขาโดนดูถูกไปพร้อมกับความล้มเหลวของคุณจริงๆเหรอครับ เพราะว่าบางทีแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่ความฝันของคุณเอง แต่มันคือความกลัวที่จะเห็นคนที่คุณรัก โดนหัวเราะเยาะใส่ ข้อ แปด ไม่มีคำว่าปลอดภัยในชีวิตของคนจน ในโลกของคนจีนครับคำว่าปลอดภัย ไม่ใช่ของฟรี มันไม่ได้ตกลงมาจากฟ้า ไม่ได้มาพร้อมกับความโชคดี แต่มาพร้อมกับเงินในบัญชีและอิสรภาพในการเลือก เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าคุณยังจน คุณไม่มีสิทธิ์จะใช้ชีวิตแบบไม่กลัวอะไรเลย คนจีนหลายคนโตมากับความกลัว กลัวว่าพ่อแม่ล้มแล้วจะไม่มีเงินพาไปรักษา กลัวว่าโดนไล่ออก แล้วก็จะไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน กลัวว่าถ้าอยากจะลาออกจากงานที่ตัวเองเกลียด แต่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะฝัน ชีวิตที่ไม่มีเงิน มันคือชีวิตที่อยู่ในกรง กรงที่มองไม่เห็น แต่คุณสัมผัสได้ทุกวันผ่านความเครียด ความเหนื่อย และความอับจนหนทาง ในสังคมที่ค่ารักษาแพงกว่าค่าแรง การไม่มีเงินสำรองคือหายนะ ความจนคือภัยเงียบที่ฆ่าคนได้โดยที่ไม่ต้องหยิบอาวุธใด ๆ และนั่นแหละครับเหตุผลที่พวกเขาต้องรีบรวย ไม่ใช่เพราะว่าอยากอวด ไม่ใช่เพราะว่าอยากรู้ แต่เพราะว่าอยากจะหนีออกจากกับดักของความกลัวให้เร็วที่สุด พวกเขาอยากจะอยู่ในโลกที่ลูกป่วยแล้วพาไปหาหมอได้ทันที อยากจะลาออกจากงานที่โดนกดขี่ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีข้าวกิน อยากจะดูแลพ่อแม่ได้บานปลายชีวิต โดยที่ไม่ต้องยืมเงินใคร มีปรัชญาจีนบทหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่ไม่กลัวความเหนื่อย คือผู้ที่กลัวการเสียหน้ามากกว่า
เขาบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่มันคือรากฐานของทุกอย่าง เพราะในวันที่ไม่มีมันคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับเป็นคนที่ไร้ค่า แม้ว่าจะเก่งมีความสามารถหรือว่ามีความฝันมากแค่ไหนก็ตาม คนจีนจึงไม่รอให้โลกใจดีกับพวกเขาก่อน แต่จะลุกขึ้นมาสู้เพื่อให้ตัวเองมีเงินพอที่จะซื้อความปลอดภัยให้คนที่รัก และก็ไม่ต้องทนอยู่ในโลกที่ต้องกลัวทุกวันอีกต่อไป ถ้าวันนี้คุณยังจนนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่คนจะต้องรู้ว่าความจนไม่เคยใจดีกับใคร และยิ่งคุณรอนานความกลัวมันก็จะฝังลึกในใจของคุณไปเรื่อยๆ เพราะโลกนี้ไม่มีคำว่าปลอดภัยสำหรับคนที่ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ข้อ เก้า ถ้าคุณไม่ดิ้นรนแล้วก็คุณยอมแพ้ ในสังคมจีนไม่มีใครพูดปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกแค่มีความฝันก็ดีแล้ว เพราะในสายตาของพวกเขานะครับ ฝันที่ไม่มีการลงมือทำเท่ากับคำโกหก โกหกคนอื่นยังพอว่าแต่โกหกตัวเองมันคือเรื่องที่น่าอายที่สุด คนจีนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยนะว่า ถ้าคุณมีความฝัน คุณจะต้องลุกไม่ใช่แค่นั่งคิด คุณจะต้องเดินไม่ใช่แค่วาดภาพ และคุณจะต้องลงมือทำจนถึงที่สุด ไม่ใช่แค่พูดให้ดูเท่ในสายตาของคนจีน ในสายตาของคนจีนนะครับ คนที่อยู่เฉยๆ คือคนที่ยอมแพ้โดยที่ไม่รู้ตัว เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังรักในความฝันจริง ๆ นะครับ คุณก็จะไม่มีวันนิ่งเฉย คุณก็จะไม่มีวันทนได้กับการเห็นเวลาไหลผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่มีวันนอนหลับสบาย ถ้าความฝันของคุณยังไม่เข้าใกล้ความจริงแม้แต่นิดเดียว มีปรัชญาจีนบทหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าความฝันที่ไม่ลงมือก็คือคำลวงที่ทำร้ายตัวเอง เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับกำลังไปทางไหนสักแห่ง ทั้งๆที่คุณก็ยืนอยู่ที่เดิม มันทำให้คุณคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะได้ทำจนวันนั้นไม่เคยมาถึงจริง ๆ คนจีนเลยไม่ได้ให้ค่ากับคนที่มีฝัน แต่ให้ค่ากับคนที่ทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นเงิน กลายเป็นผลลัพธ์และกลายเป็นชีวิตใหม่ พวกเขาไม่ได้อินกับคำพูดที่สวยหรู แต่พวกเขานับถือคนที่ไม่อยู่เฉยๆ แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นด้วย เพราะในวัฒนธรรมจีนนะครับ ความเงียบไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือสัญญาณของคนที่หมดไฟไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่ลงมืออย่าเพิ่งหลอกตัวเองว่ายังมีความฝัน และถ้าวันนี้คุณเหนื่อย คุณล้ม คุณเจออุปสรรคก็จงจำไว้นะครับว่ามันดีกว่าการยอมแพ้โดยที่ไม่แม้แต่จะเริ่ม เพราะความฝันมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในหัว แต่มันเกิดขึ้นจากมือของคุณที่กล้าทำแม้ในวันที่กลัว ถ้าคุณไม่ดิ้นรนก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ และสุดท้ายฝันนั้นก็จะกลายเป็นแค่เงาที่ตามหลอกหลอนคุณไปตลอดชีวิต ข้อ สิบ คนจีนไม่เชื่อในโชคชะตา แต่เชื่อในการควบคุมโชค ในขณะที่หลายคนยังนั่งรอโชคชะตา รอวันที่ดี รอฤกษ์งามยามดี รอโอกาสให้วิ่งเข้าหาแบบไม่ต้องเหนื่อย แต่คนจีนเขาไม่รอครับ พวกเขาเชื่อว่าดวงอาจจะเริ่มต้นไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย บางคนมีเส้นทางที่ลื่นไหลมากกว่า แต่สุดท้ายไม่ใช่คนที่ดวงดีที่สุดที่ชนะ แต่คือคนที่วางแผนแม่นกว่า อึดกว่า และก็ทนได้นานกว่า การโชคดีในสายตาของคนจีนนะครับไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าประทานมาให้ แต่มันคือของที่สร้างขึ้นมาเองจากวินัยในระยะยาวและความคิดที่ลึกกว่าคนอื่น ปรัชญาจีนบทหนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า ฟ้าจะช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองก่อน เพราะฟ้าเขาไม่ยื่นมือไปช่วยคนที่ยังไม่ลุก ไม่ให้โอกาสกับคนที่ยังไม่เตรียมตัว ไม่ให้พรกับคนที่ยังไม่ลงมือ คนจีนจำนวนมากที่ร่ำรวยไม่ได้เริ่มจากคำว่าดวงดี แต่เริ่มจากคำว่าไม่มีทางเลือก ไม่มีเส้นสาย ไม่มีต้นทุน ไม่มีต้นสายปลายเหตุ แต่พวกเขามีอย่างหนึ่งที่ล้ำค่าก็คือการไม่ยอมให้โชคมากำหนดชีวิตตัวเอง ถ้าดวงไม่ดีก็แค่ต้องขยันมากกว่าคนอื่น ถ้าเริ่มช้ากว่าก็ต้องเดินเร็วกว่า ถ้าไม่มีต้นทุนก็ต้องสร้างระบบ สร้างไอเดีย สร้างวินัยที่คนมีเงินไม่ยอมทำเนี่ยแหละครับวิธีคิดของคนจีนที่เปลี่ยนโชคชะตาให้กลายเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะพวกเขารู้นะว่าโชคที่ดีที่สุดในชีวิตคือการที่คุณไม่ต้องรอโชคอีกต่อไป อย่าหลงคิดว่าคุณโชคร้ายแค่เพราะว่ามันไม่ง่ายในตอนนี้ เพราะคนจีนจะบอกคุณนะว่า ถ้ามันยังไม่ใช่เวลาของคุณก็จงใช้เวลานี้สร้างโอกาสให้คนอื่นต้องมาอิจฉา แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณสำเร็จคุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าโชคดีมันไม่ใช่สิ่งที่รอ แต่มันคือสิ่งที่คุณเตรียมไว้ก่อนใครครับ
ข้อที่ สิบเอ็ด ความจนคือความอับอาย ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับว่าคุณเดินอยู่ในเมืองหนึ่งของจีน ผู้คนก็ควักไขว่รีบเร่งไม่สบตาใคร ทุกคนดูเหมือนกับว่ากำลังไล่ตามอะไรบางอย่างอย่างบ้าคลั่ง เพราะที่นี่นะครับถ้าคุณไม่มีเงิน ไม่มีใครสนว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน จะพยายามเท่าไหร่ ไม่มีใครถามว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่พวกเขาจะถามแค่ว่าตอนนี้คุณทำเงินได้หรือยัง ในวัฒนธรรมจีนนะครับ ความจนไม่ใช่เรื่องน่าเห็นใจ แต่มันคือตาบาปทางสังคมที่ติดอยู่กับคุณเหมือนกับเงา คุณจะถูกมองว่าไม่เก่ง ไม่ขยัน ไม่เอาไหน ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่มีเงินครับ นี่ไม่ใช่โลกที่ปลอบใจคนล้มเหลว แต่มันเป็นโลกที่เคารพคนที่ยืนขึ้นมาได้ และก็ยืนอยู่ได้นานในสายตาของคนจีน ในสายตาของคนจีนนะครับ ความพยายามที่ไม่มีผลลัพธ์ก็เท่ากับไร้ค่า
เพราะสุดท้ายโลกใบนี้จะนับเฉพาะผลลัพธ์เท่านั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าแนวคิดนี้มันโหดเกินไป แต่มันคือกลไกของการเอาตัวรอดนะครับ ที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนจีนมานานหลายพันปี เพราะในอดีตถ้าคุณไม่มีเงิน คุณไม่มีอาหาร ก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีแม้แต่ชีวิตที่ปลอดภัย การยากจนไม่ใช่แค่ลำบาก แต่มันคือความเสี่ยงถึงชีวิต และนั่นคือเหตุผลที่คนจีนยอมแลกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุข สุขภาพ หรือแม้แต่เวลาชีวิต เพื่อให้ได้สถานะที่เรียกว่ามีเงิน พอที่จะไม่ต้องถูกดูถูกอีกต่อไป ปรัชญาจีนโบราณมีคำหนึ่งนะครับที่ลึกซึ้งมาก เขาบอกว่าเลือดต้องไหลออกก่อนที่ทองจะไหลเข้า ซึ่งแปลว่าคุณจะต้องยอมเจ็บก่อน ถึงจะได้สิ่งที่ล้ำค่าที่คนอื่นไม่มี มันไม่ใช่แนวคิดที่โลกสวย แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่โหดจริง คนจีนไม่เคยรอปาฏิหาริย์เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าชีวิตยังจน แปลว่ายังพยายามไม่มากพอ และนี่แหละครับ แรงผลักที่ทำให้คนจีนหลายคนเริ่มต้นจากศูนย์ แต่สามารถสร้างธุรกิจร้อยล้านได้ในรุ่นเดียว ไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งกว่าใคร แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะล้มอีก เพราะในโลกของพวกเขา ความจนไม่ใช่แค่ปัญหา แต่มันคือความอับอายที่ต้องหลุดพ้นให้ได้เร็วที่สุด คุณพร้อมนะครับที่จะเปลี่ยนความอายให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อน พร้อมหรือยังครับที่จะเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นคำตอบ ถ้าคุณยังไม่ยอมให้ความจนเป็นบทสรุปของชีวิต คุณจะต้องลุกขึ้นมาแล้ว เขียนตอนต่อไปด้วยมือของตัวคุณเองครับ ข้อ สิบสอง บ้านจนไม่ได้แปลว่าต้องจนตามไปตลอดชีวิตสำหรับคนจีนการเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองยากจนอยู่แบบนั้นไปตลอดชีวิต นั่นแหละครับคือความผิดที่ไม่มีข้ออ้าง มีเด็กจีนจำนวนมากถูกปลูกฝังตั้งแต่ยังไม่เข้าเรียนว่า บ้านเราไม่มี แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ลูกจะไม่มี เพราะถ้าพ่อแม่ไม่มีอะไร ให้ลูกก็ต้องสร้างเอง ไม่มีเงินทุนก็ใช้เวลา ไม่มีเส้นสายก็ใช้วินัย ไม่มีต้นทุนก็ใช้ความอดทน ปรัชญาจีนบอกไว้นะครับว่าฟ้าจะไม่ยื่นโชคให้ใคร แต่จะเปิดทางให้กับคนที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาไม่โทษฟ้า ไม่โทษดิน ไม่โทษโชคชะตา และที่สำคัญที่สุด พวกเขาไม่โทษครอบครัวตัวเองด้วยครับ ในโลกที่บางคนใช้ความจนเป็นข้ออ้างที่จะไม่ลุกขึ้นมา แต่เด็กจีนกลับใช้ความจนเป็นเชื้อไฟ ไฟที่เผาความขี้เกียจ ไฟที่แผดเสียงในหัวทุกเช้าว่า ฉันจะไม่เป็นเหมือนกับคนรุ่นพ่อแม่ ฉันจะพาครอบครัวไปอยู่จุดที่ไม่มีใครเคยไปถึง คนจีนไม่ได้โตมากับคำพูดอันหวาน แต่โตมากับการถูกย้ำซ้ำๆว่า ขยับได้อะไรก็ต้องสร้างเอง จะไม่มีใครยกอะไรให้ จะไม่มีใครรอคุณ จะไม่มีใครเว้นที่ไว้ให้คุณนั่ง คุณจะต้องสร้างโต๊ะและเก้าอี้ของตัวเองขึ้นมา และนั่นคือเหตุผลที่เด็กจีนหลายคนเริ่มหาเงินตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ลงทุนทั้งๆที่ยังไม่มีเงิน และก็ไม่เคยพูดว่าเหนื่อย เพราะเขารู้ว่าคนจนไม่มีสิทธิ์เหนื่อย ถ้าคุณเกิดมาในบ้านที่ไม่มี คุณไม่มีภาระ คุณมีพลัง พลังที่เรียกว่า ฉันจะไม่ให้ลูกของฉันลำบากเหมือนฉันอีกแล้ว พลังที่ผลักให้คุณลุกขึ้นในวันที่ใครก็อยากจะนอน และพลังที่ทำให้คุณเปลี่ยนจุดเริ่มต้นแย่ ให้กลายเป็นตอนจบที่คนทั้งโลกต้องปรบมือให้ เพราะบ้านจนไม่ใช่การเกิดมาเพื่อรับใช้กรรม แต่การยอมให้มันกำหนดอนาคตของคุณไปตลอดชีวิต นั่นแหละครับคือโศกนาฏกรรม และที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการพัฒนาตัวเองแบบขั้นบันได ถ้าหากว่าฟังซ้ำทุกๆวัน ผมรับรองว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะต้องชนะใจตัวเองอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์พัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงให้ฟังในทุกๆวันครับ